Hier alles umgekippt.
วันนี้จะมาเฮ็ดเอ่อ
Und
วัฟเฟิลกล้วยหอมกล้วยหอมบดนะจ๊ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ส่วนผสมกะเอาบ่มีตวงจ้ะ แล้วก็แป้งมันหน่อยหนึ่งทุกคน แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ดูผลออกมายังไง จะอร่อยไหมเนาะ แล้วก็น้ำตาลนิดเดียวเพราะว่ากล้วย กล้วยของมันก็หวานละเนาะ นิดเดียวอีดีเด้อทุกคน แล้วก็มะพร้าวบ่มีมะพร้าวขูดเอามะพร้าวผงก็ได้จ้าเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดวัฟเฟิลนะทุกคน มะพร้าวเป็นผงเลยทุกคน คนแป้ง
Tu mal aufgraben den Himmel.
ของแห้งให้เข้ากันนะคะ แป้งฟูนิดหน่อย แล้วก็น้ำกะทิ
Sei.
น้ำกะทิก็เป็นกะทิกระป๋องจ้ะบ่มีมะพร้าว ไม่มีมะพร้าวเหมือนอยู่เมืองไทยนะจ้ะ ค่อยๆเอาลงจ้ะทุกคน ค่อยๆผสมให้เข้ากันหอมหอมกะทินะทุกคนเห็นไหมคะ คนๆให้เข้ากันนะเฮ็ดบัฟเฟิลวัฟเฟิลเฮาสิเอาหยังผสใส่ก็ได้จ้ะ บัฟเฟิลเอาเผือก เอาเผือก เอามันแก้ว เอาอิหยังก็ได้ผสม ค่อยๆผสมให้เข้ากัน แล้วค่อยเอากล้วยใส่ค่ะวันนี้สิเฮ็ดเป็นวัฟเฟิลสิบ่เฮ็ดเป็นเค้กเนาะ สูตรนี้บ่ได้ใส่ไข่จ้ะ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ ลองดูว่ามันจะแซ่บบ่ หอมกะทิทุกคน เฮ็ดหยังหัวโล้น คนให้เข้ากัน ใส่ไม้พายก็ได้ ใส่ตะกร้อก็ได้ จะมัน มันมะพร้าวนะจ๊ะ ผสมแป้ง อยู่เยอรมันอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเองเนี่ยทุกคน บ่มีขาย มีขายอยู่มันบ่แซ่บ เป็นคนบ่มักซื้อกิน เป็นคนชอบเฮ็ดกินเอง นานๆได้เฮ็ดกินดอกว่า เพราะว่าไม่มีเวลา ซิมแป้ง เอาบ่หวานเนาะ บ่ได้ใส่กล้วย แล้วขั้นตอนต่อไปใส่กล้วยนะคะ กล้วยหอมห้าหน่วยพุ่นเด้อนี่ มันสุกง่อมมันบ่มีผู้กิน กล้วยหอมห้าหน่วย จะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคน แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ กล้วยจะบ่บดให้ละเอียดมากเลย จะเป็นเนื้อกล้วยอยู่ เวลาเราเอาไปใส่วัฟเฟิลมันจะได้ เป็นเนื้อกล้วยอร่อยอร่อยนะคะ Schatzi, kannst du Waffelmaschine geben?
Mm.
Ich bin
Oh.
ฝรั่งเว้ายากยากทุกคน ว่าข่อยใส่ยาก เฮาใส่หยังบ่มีหยังไปโลดดอกน้ำก่อน กัดเฮาก่อน สิได้ใส่น้ำตาล
Warum hier fünf Waschen Waffen
จมจมเป็นเป็ด หน่าเบื่อหน่าเบื่อผัวฝรั่ง Danke schön, danke, danke. เครื่องจ้ะเครื่อง อันนี้เครื่องเฮ็ดวัฟเฟิลน่ะ เครื่องทำวัฟเฟิล เสียบปลั๊กกันทุกคน
Was denn hier?
เสียบปลั๊กเรียบร้อยถ้าสิเฮ็ดสู่เบิ่งจ้ะ อร่อยนะ จะบอกให้ กะทินี่ใส่หมดบ่ คิดว่า เสียดายมันหน่อย มันเหลือหน่อย สิถิ้มก็เสียดายทุกคน ของมันแพงก็ต้องใส่ให้มันเบิดเนาะ อ้าว อันนี้คือสดสดจ้า สดสดร้อนๆนะจ้ะ เห็นไหมคะ จะเป็นหน้าตาแบบใดวัฟเฟิล วัฟเฟิลกล้วยหอมนะคะ อร่อยอร่อย แล้วก็อันนี้ไม้ไผ่จ้าทุกคน เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่เบิ่ง ชีวิตเมียฝรั่งเด้อทุกคนสิบอกให้ ผู้ใดได้ผัวดีก็ดีดี ผู้ใดได้ผัวเป็นตาซังก็เป็นตาซัง บางคนน่ะบ่อยากอาบน้ำเด้ทุกคน หูขี้เลี้ยงอ้อยอะ ผู้ลางคนน้ำบ่อาบ เหม็น อาทิตย์หนึ่งก็บ่อาบน้ำผู้ลางคน แต่ว่าอันอันหัวละล้านนี่อาบน้ำเช้าแลงจนได้ด่าเอา อาบดุ อาบหลาย อืม แต่ว่านางอาบน้ำมื้อละสองเที่ย ห่าลางเที่ย
Das ist
ห่าลางเที่ยก็อาบมื้อละเที่ย ยามมื้อแลงก่อนนอน แต่ว่าก่อนนอนต้องอาบน้ำทุกมื้อจ้ะ เห็นบ่ ฝรั่งบางคนก็ดีดี บางคนก็ขี้ถี่ขี้ถี่ ขี้ถี่ ขี้บ่ให้หมากินน่ะสิเว้าให้ซื่อซะ เนาะฝรั่ง มันก็บ่คือกันเนาะ แต่เขาก็บ่ได้ขี้ถี่ไปหยังเขาก็รายจ่ายหลาย รายจ่ายฝรั่งเขามันหลายทุกคน หลายชนิดว่า ถ้าผู้ใดบ่อั่น แป้งข้าวเจ้าใส่จักหน่อยก่อน มันเหลวโพด มัน โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า คันมันบ่หวานก็บ่แซ่บทุกคน ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มจักหน่อย ขนมเฮ็ดแล้วมันบ่หวานบ่แซ่บเนาะ ใส่เกลือจักหน่อย พอปะแล่มปะแล่ม ถ้ามีกะทิต้องมีเกลือทุกคน อืม เว้าเรื่องผัวฝรั่งต่อกัน บางเที่ยก็ดีดี
Vielleicht doch helfen.
ผู้เป็นตาซังก็เป็นตาซังคือว่าล่ะ ผู้ใดวาสนาดีก็ได้ผัวดีได้ผัวรวยทุกคน คันมาอยู่เมืองนอกก็ต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบพู้นล่ะ บ่แม่นว่าได้ผัวฝรั่งนี่สำบายนั่งอยู่นอนกิน ก็เป็นบางคนทุกคน บ่แม่นทุกคน ร้อยหนึ่งสิมีอยู่ห้าคน ให้เมียนั่งอยู่นอนกิน อืม คันเราบ่หาเราก็บ่ได้เนาะ เราหาเราก็เพื่อครอบครัวเราทางเมืองไทย ทางอยู่นี่เขาจ่ายเบิดซุอย่างซุแนว เราบ่ได้จ่ายนำเขาดอกค่าน้ำค่าไฟ บ้านก็บ่ได้เช่าบ้านเจ้าของ แซ่บ แต่ว่าข้อยเป็นคนมักหวาน อืม นั่นล่ะทุกคน ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอาโลด ยามไปเมืองไทยจั่งได้ใช้เงินเจ้าของ ซื้ออยู่ซื้อกินให้พี่ให้น้อง อยู่เมืองเมืองนอกนี่เงินบาทเดียวก็บ่ได้ใช้ทุกคน ผัวจ่ายเบิด ผัวจ่ายเอาเบิดซุอย่างซุแนว เงินเจ้าของเก็บ ส่งให้พ่อให้แม่ใช้ ซั้นล่ะชีวิตเมียเมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดว่าสำบายก็สำบายอยู่ แต่มันก็ลำบากคือกัน อืม เก้านาทีแล้วจ้ะ บ๊ายบาย โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บหัวโล้นแซ่บ